ใครอยู่รอดมาได้เนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีพื้นฐานที่ดี และพวกนี้ถ้าอยู่รอดได้ถึงขั้นนี้ได้ผมว่าไปต่อไม่ยากแล้ว แล้วก็หา investment ได้ ไม่ยากมากนะ
ณตอนนี้ในภาครัฐเองเนี่ยก็คือสนับสนุนสตาร์ทอัพในระยะเริ่มต้น แล้วเราก็เจอน้องที่หลาย ๆ คนเริ่มเข้าใจว่ามันไม่ใช่แฟชั่น เข้าใจว่าในการเติบโตในเชิงธุรกิจของสตาร์ทอัพมันเป็นแบบไหน
สตาร์ทอัพต้องการเงินลงทุนเพื่อเรื่องนี้เพื่อเตรียมขยาย แล้วก็ในขณะเดียวกัน corporate เองก็ต้องการสตาร์ทอัพที่มีความคิดสร้างสรรค์มีนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาจอยเหมือนกัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Catalyst Talk นะครับรายการ Talk ดีๆสำหรับชาวสตาร์ทอัพและคนทำธุรกิจนะครับโดยในรายการนี้นะครับเราจะมาชวนกันพูดคุยกันแบบสบายๆนะฮะแต่ว่าเข้มข้นไปด้วยสาระนะครับซึ่งเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษมานะครับที่จะมาช่วยอัปเดตเทรนด์ความรู้นะครับแล้วก็ช่วยทำให้เราเนี่ยมองเห็นโอกาสใหม่ๆแล้วก็เร่งศักยภาพของสตาร์ทอัพนะครับให้ไปได้อย่างถูกทางนะครับ โดยรายการ Catalyst Talk นะครับสนับสนุนโดย KATALYST by KBank นะครับเพื่อนสนิทของชาวสตาร์ทอัพครับ เราเดินทางผ่านปี สองพันยี่สิบสาม นะครับมาเกินครึ่งปีแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเทรนด์ในเรื่องของ ESG เนี่ยเป็นเทรนด์ที่ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็มีธุรกิจมากมายนะครับที่ยังสนใจในเรื่องนี้นะครับ แต่ประเด็นที่เราอยากจะคุยกันต่อใน อี พี นี้นะครับก็คือว่าเรื่องของ ESG เนี่ยเมื่อธุรกิจเข้ามาทำแล้วเนี่ยนะครับเขาจะไปต่ออย่างไร รวมถึงจะมีการพัฒนาและขับเคลื่อนระบบนิเวศ หรือที่เราเรียกกันว่า Climate Tech เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ ประเทศไทยมีโอกาสมากขนาดไหน แล้วก็ในมุมมองของนักธุรกิจสตาร์ทอัพและนักลงทุนนั้นเป็นอย่างไรครับ โดยในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่มีชื่อว่า สตาร์ทอัพ สตาร์ทอย่างไร ให้ธุรกิจต่อติดในยุค Climate Tech นะครับซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญทั้งหมด สาม ท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกก็คือคุณมดนะครับธนพงษ์ณระนองนะครับจาก Beacon วี ซี นะครับท่านที่สองนะครับคุณโบ๊ทพไทยพดุงถิ่นนะครับจาก Build One Group นะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับท่านที่สามนะฮะก็คือคุณเต๊ะปริวัติวงศ์สำราญจาก เอ็น ไอ เอ นั่นเองนะครับ สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ ครับผมก็งั้นเดี๋ยวเราขอชวนคุยเรื่องของภาพรวมสตาร์ทอัพนะฮะอยากถามสตาร์ทอัพก่อนเลยนะ
แยกออกมาเป็น สอง กลุ่มแล้วกันนะครับสตาร์ทอัพที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาผ่านโควิดมา ผมคิดว่าก็มีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่ง เราก็เริ่มเห็นว่าสตาร์ทอัพพวกนี้เริ่มมุ่งเป้าสู่เรื่อง profitability หรือเริ่มควบรวมกัน เร็วนี้ก็จะมีข่าวว่าแบบมีสตาร์ทอัพมารวมรวมกันมากขึ้นนะครับสตาร์ทอัพน้องใหม่ก็ผมว่าเริ่มมันมันพักไปช่วงหนึ่งแต่ช่วงนี้เริ่มกลับมา เริ่มมีหน้าใหม่ เริ่มมีคนที่สนใจในวงการ แล้วก็ปัญหาใหม่ ๆ ที่มันเกิดขึ้นมาตอนนี้ก็ เริ่มถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็น แล้วจะมาทำสตาร์ทอัพมากขึ้น คนนอกอะมักจะถามเราว่าเฮ้ยช่วงนี้สตาร์ทอัพมันเหี่ยวเหี่ยวไปหรือเปล่า ไม่ค่อยมีข่าว
เออดูเงียบๆนะ
แถลงข่าวอะไรกันเลยใช่ไหมครับผมว่าก็ก็เป็นช่วงปรับฐานแล้วก็กำลังเข้มแข็งขึ้นแหละ
มันไม่ใช่แบบอะไรที่เฮ้ยคิดอยากจะทำก็ทำเออมันไม่ใช่แฟชั่นเออจริงแต่ว่าคุณโบ๊ทก็บอกว่าตอนนี้ก็มีสตาร์ทอัพรายใหม่ๆเริ่มเกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน
ไม่ใช่แฟชั่นแล้ว อืม อืม ครับลองถามนักลงทุนนะฮะ
ครับผม โยนมาทางฝั่งนี้แล้วฮะพี่มดฮะ
ใช่ก็คล้ายๆกับคุณโบ๊ทว่าครับผมว่ามันเป็นมันเป็น circle นะฮะ แล้วมันก็น่าอยู่เมืองไทยมาสิบปีแล้วเนอะตั้งแต่ประมาณสักจริงเริ่มประมาณหนึ่งสองนี่ก็ประมาณสิบเอ็ด สิบสองปี
ครับ
ผมว่ามันน่าจะผ่านมาสักสอง circle ได้แล้วผมว่า circle แรกเนี่ย circle รุ่นพี่โบ๊ทอย่างที่ว่าฮะก็ รุ่นนั้นเนี่ยก็จริงแล้วต้องบอกว่าใครอยู่รอดมาได้เนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีพื้นฐานที่ดีและพวกนี้ถ้าอยู่รอดได้ถึงขั้นนี้ได้ผมว่าไปต่อไม่ยากแล้ว
อืม
แล้วก็หา investment ได้ ไม่ยากมากนักส่วน circle ที่สอง wave ที่สองที่ที่เราเห็นค่อนข้างหาน่าเป็นห่วงเพราะว่ามันเกิดจาก ความที่ มันบูมมากใน circle ที่หนึ่ง
ปลาย cycle ที่หนึ่งมันบูม
พอ อ่ามันบูมพอ circle ที่สองคนมาก็อย่างที่โบ๊ทว่าอาจจะมาแบบไม่ได้เห็นเห็นเห็นเป็นแฟชั่นมากเลยอะไรแบบมาทำเพื่อแฟชั่นบ้างเป็นเทรนด์ก็อยากมาทำแบบเอาเอาภาพเอาความสนุกหรือว่าไม่ได้มีความมุ่งมั่นจะทำแบบจริงจัง
เห็นเป็นเทรนด์เนาะ อ่าอ่าอ่า ฮะ
ก็จะเห็นว่า circle ที่สองอาจจะยากนิดหนึ่งอาจจะมีคนที่ เหลือรอดมาเนี่ยค่อนข้างน้อยพอรุ่นใหม่รุ่นที่สามเนี่ย circle ที่สามผมว่าน่าจะเป็นคนที่ เห็นแล้วแหละว่าที่หนึ่งเป็นยังไงที่สองเป็นยังไงก็เอาเรียนรู้จากรุ่นที่หนึ่งมากับรุ่นที่สองมาปรับประยุกต์แล้วก็อาจจะคิดว่าเป็น circle ที่สามเนี่ยน่าจะเป็นความหวังของประเทศอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าน่าจะเกิดขึ้นมาอย่างแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนะฮะ
เออผมชอบมุมนี้ที่พี่มดพูดถึงนะว่าเออ circle ที่หนึ่งเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเขาก็แข็งแรงนะแล้วก็เติบโตไปได้กลุ่มที่สองเนี่ยอาจจะมองในมุมของแฟชั่นหรือเทรนด์ก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างแต่กลุ่มที่สามนี่น่าสนใจเพราะว่าได้รับบทเรียนของทั้งสองฝั่งเลยนะอ่ะในมุมของคุณเต้บ้างครับผมคิดว่ายังไงบ้างฮะ
จริงก็เห็นด้วยกับทั้งสองท่าน เพราะว่า wave แรกเนี่ยก็คือได้สมบุกสมบันลุยกันเป็น pioneer แล้วเพราะนั้นคือเขาจะมีความต้านทาน ค่อนข้างเยอะ พอ wave ที่สองเป็นแฟชั่นเนี่ยมัน failure ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จำนวนที่เกิดขึ้นโตไม่ค่อยได้ แล้วก็หายไป แต่ผมก็คาดหวังจาก wave ที่ สาม เพราะว่าสิ่งที่เราสนับสนุนณตอนนี้ในภาครัฐเองเนี่ยก็คือสนับสนุนสตาร์ทอัพในระยะเริ่มต้น
ครับ
แล้วเราก็เจอน้องที่หลาย ๆ คนเริ่มเข้าใจว่ามันไม่ใช่แฟชั่น เข้าใจว่าในการเติบโตในเชิงธุรกิจของสตาร์ทอัพมันเป็นแบบไหน แล้วเราก็เห็นเรื่องของการที่เอาเทคโนโลยีเชิงลึกมามากขึ้น อย่างเช่นงานจากวิจัย อาร์ แอนด์ ดี ใน lab เข้ามา คือมันไม่ใช่แค่แบบเป็นแฟชั่น เขียน programming ได้ mobile application อย่างเดียวละ มันเริ่มลงไปถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่ต้อง research อาร์ แอนด์ ดี มากขึ้น เอ ไอ นะครับต่างๆ พวกนี้ แล้วก็เขาเขาค่อนข้างจะ mature ในเรื่องของ expectation
อืม
ถ้าเป็นสมัยที่สองเฮ้ยต้องรวยต้องได้รับการลงทุนต้องนั่นอะไรเนี่ยแต่จริงๆแล้วก็คือทั้งณปัจจุบันเนี่ยทั้งนักลงทุนเอง ทั้ง Ecosystem เอง แล้วก็สตาร์ทอัพเองเนี่ยเริ่มที่จะเย็นลงแล้วก็เริ่มเข้าใจ
อืม
บริบทบทบาทของตัวเองที่ควรจะเติบโตเป็นแบบไหน ก็คาดหวังเนี่ยครับ wave ที่ สาม จะ จะเป็นอีกกำลังหนึ่งที่มันเติบโตได้อย่างเข้มแข็งมากขึ้น
ผมว่า keyword คือเขาเริ่มเข้าใจนะเออว่ามันคืออะไร มันไม่ใช่ว่าแบบเป็นธุรกิจที่บูมบูมขึ้นมาแล้วก็จะมา
คืออะไร แห่กันมาอืม
รีบมาเออหาเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ทีนี้ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามีคนคุยเรื่องของ ESG เยอะ เนาะทีนี้ถามคุณโบ๊ทก่อนเลยฮะ ESG กับ Startup นี่มันจะเกี่ยวข้องกันยังไงได้มั้ง
จริงๆผมว่าสตาร์ทอัพมันเกิดจากที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีโอกาสเนาะ แล้วโลกนี้มีปัญหาอยู่ชื่อชื่อเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมแล้วก็เรื่องเรื่องความยั่งยืนทั้งหมดเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็เลยมีทั้งสตาร์ทอัพเดิมและสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีรุ่นใหม่เนี่ยโฟกัสกับเรื่องปัญหานี้มากขึ้นแล้วปัญหานี้มันมัน มันร้อนกับคนทุกกลุ่มแล้วเนาะ คือแต่ก่อนเราจะบอกว่า corporate ขนาดใหญ่ไม่มองก็ไม่ใช่วันนี้ corporate ขนาดใหญ่ยิ่งมองเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของทุนเป็นเรื่องข้อบังคับข้อ requirement ของทุนขนาดใหญ่ มาจนถึง เอส เอ็ม อี เองก็ต้องเริ่มมองแล้วเพราะเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain เพราะว่าบริษัทข้ามชาติบริษัทขนาดใหญ่หรือกองทุนต่างๆพูดถึงเรื่อง Green Bond พูดถึงเรื่องอะไรเงี้ยธนาคารพูดเรื่องอย่างนี้ เอส เอ็ม อี ก็ต้องเริ่มปรับตัวแล้วเพราะฉะนั้น ทุกคนมุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกันสตาร์ทอัพเองก็ มีส่วนมากๆเลยครับที่จะเห็นสิ่งนี้เป็นทั้งปัญหาที่ต้องรอวันแก้แล้วก็เป็นโอกาสด้วยที่ถ้าเขาเข้าไปทำสิ่งที่ enabler เรื่องนี้ได้มากขึ้นก็ก็จะช่วยได้มากขึ้นนะครับแต่ทีนี้เรื่องสตาร์ทอัพมันก็ เรียกว่า มีอยู่สองกลุ่มแหละกลุ่มที่เป็น ไอ ที base
ครับ
พวกนี้ก็จะมีพื้นฐานอยู่แล้วจะเป็นบล็อกเชนจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะทำเรื่อง ESG บนเทคโนโลยีเป็น ไอ ที base แต่อีกทางหนึ่งก็คือเป็นงานวิจัยที่คุณเตะว่าอาจจะไม่ใช่ ไอ ที base เป็นฮาร์ดแวร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆมันกว้างมากเลยนะกับเรื่องสตาร์ทอัพกับ ESG เนี่ยคนที่ทำเรื่องพลังงานมีเยอะแยะเลยประเทศเราเป็นประเทศร้อนฝุ่นทุกอย่างมีปัญหาหมดเพราะฉะนั้นมันมีสตาร์ทอัพที่มันเก็บเรื่องอย่างเงี้ยได้เต็มไปหมดเลยครับ
จริงๆก็คือคุณโบ๊ทมองว่ามันมีโอกาสเยอะนะใช่ไหมในส่วนนี้นะในมุมของนักลงทุนบ้างนะพี่มดมองว่ายังไงบ้าง ESG กับ Startup ครับ
จริงต้องต้องบอกว่าคนจุดประกายเรื่อง ESG อ่ะคือให้กับผมเนี่ยคือคุณโบ๊ทนี่แหละ
<laughs> อ๋ออยู่แถวนี้เองฮะ
เหมือน อ่าคุณโบ๊ทเคยมาตอนนั้นผมลงทุนในในบิวของบริษัทบิวของคุณโบ๊ทอยู่ด้วยนะฮะตอนนั้นก็ คุณโบ๊ทก็บอกเอออยากทำเรื่อง ESG นะ ไม่แน่ใจสักเกือบสักสองปี
สองสองปีกว่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผมยังไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้จริงจังเนี่ยผมก็มองเอ๊ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กึ่งกึ่ง พี อาร์ หรือเปล่า ซี เอส อาร์
ครับ
มันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวหรือเปล่า
อืม
ณตอนนั้นเนี่ยนะฮะแต่หลังจากที่ฟังคุณโบ๊ทแล้วก็ปีที่แล้วเราก็เริ่มศึกษา พอดีกับทางธนาคารกสิกรไทยเองอ่ะก็มีความมุ่งมั่นในกันฮะที่จะแก้เรื่องนี้ก็ออกแคมเปญต่างๆเกี่ยวข้องกับ ESG มาเยอะทางเราก็ได้เข้าไปร่วมศึกษามาค่อนข้างเยอะก็ปรากฏว่าเอ้ยใช่ว่ะมันมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่แรกมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวมันเป็นเรื่องที่เรา เราบอกว่าถ้าเราไม่ทำไม่ได้แล้ว
ครับ
นะฮะเราอยู่ในยุคที่ว่าเราช่วยกันแก้นะฮะแล้วก็ ไอ้สิ่งแบบนี้ทุกคนเริ่มเห็นคล้ายๆกันอาจจะประสบปัญหาต่างๆด้วยตัวเองก็ได้ก็เลยเริ่ม เริ่มมีการ ริเริ่มหรือมีโปรแกรมต่างๆโครงการต่างๆเรื่องนี้เยอะขึ้นมาก
อืม
ก็คิดมองว่ามันเป็นโอกาสหนึ่ง
ครับ
ที่คิดว่าเป็นเรื่องใหม่ที่สตาร์ทอัพเนี่ยควรจะสนใจด้วย นะฮะแต่ว่าสตาร์ทอัพที่ทำเรื่องนี้ไม่ได้ทำเพื่อ
อืม
วัตถุประสงค์ทำเพื่อ ซี เอส อาร์ หรือ พี อาร์ อย่างเดียวเขาสามารถสร้างกำไรได้นะฮะเราก็เลยคิดว่าเออเป็นสิ่งหนึ่งที่สตาร์ทอัพเมืองไทยอ่ะยังไม่เคยจับเรื่องนี้เลย
อืม
น่าจะเป็นเรื่องใหม่อย่างที่เราคุยกันว่ามันเริ่มตลาดเริ่มอิ่มตัวแล้วบางเรื่องอย่างพวกที่เกี่ยวข้องกับพวกแพลตฟอร์มต่างๆอีคอมเมิร์ซต่างๆ digital platform ต่างๆอาจจะจุดอิ่มตัวแล้วไม่มีอะไรใหม่ละ
อาจจะมีเยอะแล้ว
อาจจะมีเรื่องนี้น่าเป็นเรื่องใหม่ที่เมืองไทยถ้าเราอยากจะทำเนี่ยบางทีอาจจะ ทำไม่ได้ล้าหลังต่างประเทศมากนัก
ครับ
เพราะเราพยายามอยากจะพูดว่าเราทำอะไรเราชอบตามหลังต่างประเทศ
อืม
เรื่องนี้อาจเป็นเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะตามทันเพราะต่างประเทศก็เริ่มก่อนหน้าเราไม่นาน
อืม
ถ้าเรารีบทำณตอนนี้คิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นโดเมนใหม่ที่สตาร์ทอัพไทยน่าจะทำแล้วก็ เทียบเท่าต่างประเทศได้เพราะ มี demand ในประเทศไทยต้องการต้องการใช้งานนั่นนี่เยอะ corporate เมืองไทยหลายคนก็เริ่มหันสนใจเรื่อง ซี เอส อาร์ มากขึ้น
ครับ
ก็เลยคิดว่าสตาร์ทอัพลองมาดูเรื่อง ESG หน่อยไหมมันมีอะไรที่น่าสนใจที่ทำอีกเยอะเลย
ครับตอนนี้ตอนนี้ในต่างประเทศอย่างที่พี่มดว่านี่คือเขาทำกันเยอะขนาดไหน
จากที่เราผมประกาศกองทุนไปปีที่แล้วนะฮะตัว Impact Fund แล้วเราก็เริ่มไปออกได้ดูงานต่างประเทศตามงาน exhibition ต่างๆงาน อีเวนต์ต่างๆมากขึ้นนะฮะก็เห็นว่าต่างประเทศเริ่ม มีคนทำเรื่องนี้มาก
อืม
หลายเลเวลนะฮะตั้งแต่ เริ่มต้นใหม่ๆพวก seed จนถึงระดับโตๆแล้วก็มีแต่ถือว่ายังไม่ได้ใหญ่มากนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะอยู่ภาคยุโรปกับอเมริกาค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ในเอเชียถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่
ค่อนข้าง
โอกาสยังมียังเปิดกว้างอยู่สำหรับคนไทย
ในมุมของภาครัฐบ้างฮะคุณเต้มองว่ายังไงบ้างฮะเกี่ยวกับเรื่องของสตาร์ทอัพกับ ESG ฮะ
จริงๆ แล้วเรื่องของ ESG หรือ climate ต่างๆเนี่ยครับมันเป็นเรื่อง global challenge นะครับแล้วก็ประสบปัญหากันทั่วโลก แล้วถ้าเมื่อก่อนเราอาจจะพูดถึงกันเรื่องของโลกร้อนเราลงมันมา สิบ ปี เราไม่เคยจะรู้สึกว่ามันโลกจะร้อนตรงไหน จนเร็วๆนี้เรารู้สึกโลกร้อน เรารู้สึกมีปัญหากับฝุ่น
ฮะ
เมื่อก่อนฝุ่นเยอะไม่มีปัญหาตอนนี้ทุกอย่างมันมีปัญหานะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วคือในฝั่งภาครัฐเองเนี่ยเราก็ไปประกาศเรื่องของ Net Zero อยู่ทำยังไงให้ประเทศไทยเนี่ยขับเคลื่อนสามารถกลายเป็น Net Zero ให้ได้นะครับ ก็จากพวกนี้เราก็จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของภาคเอกชนเองเข้าไปหลายๆรายก็พยายามตอบรับที่อยากจะเปลี่ยนแล้วก็จะไปถึงที่ Net Zero ด้วยกัน หรือการจะเปลี่ยนให้กลายเป็นตัวบริษัทที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ ซึ่งโจทย์พวกนี้มันมีทั้งในส่วนของ demand เอง แต่ว่า ขาด solution ขาดตัวนวัตกรรม หรือคนที่จะมา drive ให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับไม่อย่างเช่น corporate เนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องของคาร์บอนเอง เเขาก็อาจจะเป็นผู้ใช้มากกว่าจะเป็นผู้พัฒนา
อืม
เพราะนั่นคือเราต้องหาใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้พัฒนา solution และ provide ให้เขา ตรงสตาร์ทอัพเนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ได้อย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าสตาร์ทอัพเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็เรียนรู้ adapt ได้เร็ว เพราะฉะนั้นผมว่าบทบาทของสตาร์ทอัพในเรื่องของ ESG เรื่อง climate ในช่วงเนี่ยจะเห็นได้ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมมันเป็นโอกาสเนาะของสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆที่จะมาทำตรงส่วนนี้เพราะอย่างคุณโบ๊ทว่ามันทุกที่มีปัญหาตรงนั้นมันก็คือตรงส่วนที่สตาร์ทอัพควรจะเข้าไปตัว ESG กับสตาร์ทอัพนี้อันนี้เราสามารถที่จะคุยกันได้แล้วก็เรียกว่าเป็นแบบในเชิงของ Climate Tech แบบนี้ใช้เป็นคำแบบนี้ได้ใช่ไหมฮะ เรื่องของ Climate Tech นี้ไม่รู้ว่าพี่มดมองยังไงบ้างว่ามันมีอนาคตหรือมีแนวโน้มอะไรยังไงบ้าง
ESG มันย่อมาจาก สาม ตัวใช่ไหมมันมีเรื่อง environment social แล้วก็ governance นะฮะจริงๆถ้าพูดถึงเมืองไทยเนี่ยจริงแล้วตัว S อย่างเรื่อง social เนี่ยอย่างในแง่ของ Beacon เองที่เป็น ส่วนของกสิกรไทยเนี่ยเราลงพวก FinTech มานานแล้วนั้น FinTech บางส่วนเนี่ยมันก็ช่วยตอบปัญหาเรื่องโซเชียลเรื่องทำให้คนเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นนะฮะในเมืองไทยผมว่าตัวตัว S เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ไปความรุนแรงหรือ การกลับกันก็คือสตาร์ทอัพที่ทำเรื่อง S เนี่ยมีพอสมควรแล้ว เราก็มองว่าเมืองไทยอ่ะสิ่งที่ขาดมี gap อยู่เยอะเนี่ยเรื่อง environment ซึ่งก็ คือเรามี ขาดทั้ง supply แต่ demand ค่อนข้างสูง เพราะว่าเรามีปัญหาเยอะเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เราก็เลยคิดว่าเมืองไทยอ่ะควรจะมี การทำเรื่องเกี่ยวกับ climate tech ให้มันมากขึ้น เราก็อยากเข้ามาสนับสนุนตรงนี้นะฮะเราเลยคิดว่าไอ้สตาร์ทอัพคนไหนที่ทำเทคโนโลยีเกี่ยวเรื่องพวก climate tech เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็เติบโตได้ในอนาคตก็เป็นที่มาถึงเราจะมาตั้งชมรมกัน
ครับ อ่า
ชื่อว่า Climate Tech Club นะฮะ
Climate Tech Club เนาะงั้นก็ไหนๆพี่มดพูดถึง Climate Tech Club แล้วเนาะเล่าให้ฟังหน่อยไหมฮะว่า Climate Tech Club คืออะไร
มันต้องให้ผู้ริเริ่มเลยฮะทาง เอ็นเอเป็นผู้ก่อตั้ง
อ่าครับคุณเต้ฮะครับ
จริงๆ อย่างที่พี่มดบอกคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญ และเราก็คิดว่า ถ้าเราจะให้แต่ละคนกระจัดกระจายทำมีคนทำนะเป็น เอส เอ็ม อี เป็นสตาร์ทอัพ corporate ก็อยากได้นักลงทุนก็อยากจะมาลงทุน หรือ Accelerator โปรแกรมต่างๆ ก็อยากจะหาสตาร์ทอัพเข้าไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันคือหากันไม่เจอ อพอหากันไม่เจอแล้วพอไม่เกิดการ connect เนี่ยมันก็ไม่เกิด impact หรือไม่เกิด result ออกมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเริ่มต้นคือก็เลยคุยกับทางด้านของพี่มดคุยกับพี่โบ๊ทนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วว่าเออเราควรจะต้องมารวมกลุ่มกันไหมเพื่อพอเรารวมกลุ่มแล้วมันจะมี community ในการที่จะขับเคลื่อนอะไรบางอย่างได้ เป้าหมายในการที่จะขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความตระหนักรับรู้นะครับเรื่องของ climate tech มันมีความสำคัญแล้วนะมันไม่ใช่แค่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเราบอกโลกร้อนเราควรจะต้องรณรงค์การรักโลกร้อนมากขึ้นตอนนี้มันมีผลกระทบต่อเราอันที่สองแล้วคือสิ่งที่เราต้องการคือสร้างธุรกิจใหม่ ทำยังไงให้การรวมกลุ่มของเราที่เป็นคลับเนี่ยมีองค์ประกอบหลากหลายทั้งภาครัฐ เอกชน เอกชนที่ประกอบทั้งสตาร์ทอัพ tech เอ่อ เอส เอ็ม อี หรือ corporate เองก็ตาม แล้วก็ทางด้านของ เอ็น จี โอ หรือจะเป็นหน่วยงานต่างๆ อย่างเช่นสื่อเองก็ตาม จะทำยังไงให้เราสามารถพัฒนาธุรกิจขึ้นมาใหม่ได้ เพราะจริงๆเรื่องของ Climate Tech เนี่ยยังค่อนข้างใหม่ในประเทศไทย และมันมี room ที่สามารถที่จะปรับ adapt ได้ตามความต้องการของลูกค้าอยู่ เพราะฉะนั้นคือลองมาเจอกันแล้วพัฒนาธุรกิจร่วมกันไหมนะครับ แล้วก็ที่ สาม คือเรื่องของการทำ business matching เพราะจริงๆแล้วคือการมันมี demand อยู่อย่าง corporate เนี่ยมี demand เยอะมากเลย แต่เขาก็หา solution ไม่ได้ เราลอง match กันไหม แล้วลองทำงานกับ startup ไหมนะครับ แล้วก็อันที่ สี่ ก็คือเรื่องของหาเงินลงทุน เพราะอย่างที่คุณโบ๊ทบอกว่าคือเราจะต้องมีเงินลงทุนเริ่มต้นให้กับทางด้านของสตาร์ทอัพก็เลยต้องหาทางพี่มดเนี่ยมาช่วยนะครับ แล้วก็มาดูว่าเราจะสามารถลงทุนช่วยเหลือสตาร์ทอัพในระยะเริ่มต้นได้ยังไงบ้างในการที่จะเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นไป และสุดท้ายก็คือตัวภาครัฐเอง สามารถที่จะมาเป็นแพลตฟอร์ม เป็น sandbox หรือช่วยปรับอะไรสักอย่างหนึ่งกฎหมายหรือระเบียบที่ ทำให้การ พัฒนาธุรกิจพวกนี้เกิดขึ้นได้ง่ายไหม และเป็นที่มาของ การรวมกลุ่มกันก็ขึ้นมาเป็น Climate Tech Club แล้วเราก็เลยไปเชิญคนที่สนใจแล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันนะครับมามีพี่มดมีพี่โบ๊ทมาช่วยในการที่จะขับเคลื่อนนะครับแล้วก็มีคนหลากหลาย ปัจจุบันก็มี ร้อยกว่าคนแล้วนะครับ แล้วก็หลากหลายสิบองค์กรทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนที่เกี่ยวข้องโดยตรง ก็เราก็อยากจะรับเข้ามาเพื่อจะพัฒนาไอ้ objective ห้า เรื่องนี้ให้ได้
เพราะจริงๆ climate มันเรื่องใกล้ตัวพวกเราทุกคนนะครับ อุณหภูมิโลกมันกำลังร้อนขึ้น เรามีเวลาไม่ถึง สองพันสามสิบ แล้วทุกคนก็อ่านข่าวเรื่องนี้หมด
อืมอืมอืม
แต่ว่าใครจะ action ยังไงนะครับสตาร์ทอัพเอง
อืม
ตอนสมัยก่อนทุกคนคิดอยากเปลี่ยนโลกหมด ตอนนี้มันจะไม่มีโลกให้เปลี่ยนแล้วอ่ะมันมันต้องมาช่วยกันทำวันนี้แล้วนะ
ฮะ เออ เออต้องมาช่วยกันรักษาโลกใบนี้ให้ได้ก่อน
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่คือผมผมตอนแรกเนี่ยแบบที่พี่มดบอกครับ
ฮะ
ตอนแรกผมไปเรียนในหลักสูตรชื่อ Life Acceleration Program ของตลาดหลักทรัพย์เนาะ
ครับ
เขาก็พูดว่าแบบต้องทำเรื่อง ESG ผมก็นั่งไขว่ห้างอยู่ข้างหลังจริงเปล่าวะเราเป็นสตาร์ทอัพปากกัดตีนถีบอยู่
เออ
เราจะรอดได้ไงวะ แต่ว่าไปไปมาเริ่มเคลิ้มผมเองอ่ะอยู่ใน industry ที่ ก่อสร้างอ่ะเออผมทำผมทำแพลตฟอร์มเกี่ยวกับก่อสร้างเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ปล่อย carbon emission เยอะที่สุดนะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เราระเบิดภูเขามาสร้างตึก แล้วก็มาพ่นแอร์ไปข้างนอกเนี่ยใจหนึ่งก็คือเอ้ยเราก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบเหมือนกันเนาะคือถ้าเราอยากจะ ไม่ใช่ว่าทำธุรกิจเติบโตแล้วไม่ไม่มีตลาดให้อยู่หรือโลกหรือประเทศไทยไม่น่าอยู่เพราะมันร้อนหรือมันฝุ่นก็โดนชี้หน้าด่าว่าเป็นก่อสร้างหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าสตาร์ทอัพยุคแรก wave แรกที่พี่มดว่าเนี่ยมันก็มันก็พอมีอะไรบางอย่างอยู่ คือเราทำตัวเองเป็น digital transformation เราทำตัวเองเป็น digital platform ทีนี้ไอ้ความเป็นดิจิตอลเนี่ยมันเก็บ Data มาเยอะไอ้ Data ที่เราทำมามันจะเป็นตัวช่วยให้เกิด Green Transformation ได้ เพราะมันมี Data เยอะเออมันใช้อะไรอยู่มันมีอะไรเหลือมันมีอะไรที่มีปัญหาอยู่ Concept ของคนทำ Digital Transformation คืออะไรวัดได้พัฒนาได้ แต่ก่อนผมวัดเรื่องเงิน ผมวัดเรื่องประสิทธิภาพ วันนี้เรื่องเดียวกันฮะผมอยากจะวัดเรื่องการทำลายสิ่งแวดล้อมการปลดปล่อย carbon emission ถ้าผมวัดได้ ผมก็จะชวนคนอื่นมาพัฒนามัน
พอเปรียบเทียบแบบนี้รู้สึกว่าเริ่มเห็นภาพเนาะว่าแม้กระทั่งอย่าง Build One Group เนี่ยที่ทำเกี่ยวกับก่อสร้างเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมเกี่ยวกับเรื่องของ ESG ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณเต้พูดถึงเรื่องของตัว Climate Tech Club เนี่ย ผมได้ยินว่ามีทั้งไม่ใช่แค่สตาร์ทอัพไม่ใช่แค่นักลงทุน แต่มีองค์กรมี เอส เอ็ม อี มีมหาวิทยาลัยด้วย
แต่จริงๆแล้วระหว่างนั้นก็จะมีหน่วยงานที่เข้ามาแล้วก็อย่างมหาวิทยาลัยเองเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจุฬาเองนะครับหรือทางด้านของมชเองนะครับเพื่อที่จะได้ไป เขาเรียกว่าพัฒนาหรือต่อยอดในสิ่งที่เรากำลังจะไป break through barrier อะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคต
เสริมนิดนึงคือนั่นพูดถึงผู้ร่วมก่อตั้ง
ผู้ร่วมก่อตั้ง
จริงๆแล้วตอนนี้เราเปิด open มากเลยจริงมันก็คือกรุ๊ปไลน์ใครเข้ามา
เปิด open ครับใช่ครับ ใช่ตอนนี้ยังเป็นกลุ่มรายอยู่แล้วก็
ใครเข้ามาสนใจก็คือมาสมัครกรุ๊ปไลน์เราแล้วเราก็มีสื่อสารข้อมูล
แล้วเดี๋ยวก็ นัดเจอกันเดี๋ยวจะมี meet up มีอะไร
นัดเจอกัน
ครับซึ่งเดี๋ยวต่อไปแผนแรกคือจะทำ
อย่างเงี้ยครับ
directory นะครับว่ามีใครทำอะไรบ้างแล้วก็ทำอะไรอยู่แล้วมีแผนอะไรแล้วเราจะมา sync กันอะไรกันตอนนี้ทุกคน happy อยากจะหาสตาร์ทอัพไปเข้า Accelerator โยนเข้ามานะครับสตาร์ทอัพมีอยากได้เทคโนโลยีโยนเข้ามาถามมาก็จับ matching กันนะครับมีเทคโนโลยีที่พร้อม ready ก็โยนเข้ามาใครสนใจบ้างมันก็เริ่มมีความ lively ขึ้นมามากขึ้น
ถามคุณโบ๊ทนะฮะในฐานะที่เป็นสตาร์ทอัพแล้วก็มาเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำ ESG อะไรแบบนี้ครับอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าสตาร์ทอัพเองเนี่ยวันนี้ที่เขาดูอยู่เนาะแล้วเขาสนใจอยากจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ามาทำเรื่องของ ESG บ้างเนี่ยเขาต้องเริ่มต้นจากอะไร
ก็คงต้องเริ่มจาก Purpose ก่อนเนาะคือผมว่าถ้าเขาคิดว่าสิ่งนี้จะกลายเป็นเรื่อง climate เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่เป็นไปได้เนี่ยที่เหลือสตาร์ทอัพมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องมาค้นหามันเป็นความสับสนอะไรหลายๆอย่างพร้อมจะทดลองแต่คราวนี้มี community ชื่อ Climate Tech Club ทำให้คุณไม่ต้องแบบไปทดลองตามลำพังแล้วก็หลงผิดหลงทางอะไรเยอะขนาดนั้นผมคิดว่ามันเป็น community ที่ดีเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการที่โฟกัสความรู้พวกนี้มันยังเปลี่ยนใหม่เยอะแยะมากเลยนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในกลุ่มเอาไว้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกอาจจะเป็นแพลตฟอร์มอยู่แล้วอย่างยุคผมอย่างเงี้ยจริงๆผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสามารถจะมองว่าอันนี้เป็นตัวต่อยอดได้อีกคุณอาจจะอยู่ในวงการทำแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกซึ่งคุณก็อาจจะ เอาเรื่อง climate ไป add on อยู่บนโลจิสติกแพลตฟอร์มคุณได้เพราะคุณก็มีส่วนช่วยอยู่แล้ว
ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็นสตาร์ทอัพมีระบบมีสตาร์ทอัพของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมองหาช่องว่างตรงนี้นะหรือว่ามองหาโอกาส
Community ก็มี digital data ก็มีใช่ไหมครับแล้วก็เหลือเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาปลั๊กแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามกฎระเบียบแล้วหา business model
ทางคุณเต้หรือพี่มดมีอะไรจะเสริมได้ไหมฮะ
ครับ เสริมนิดนึงแต่ ถ้าใครอยากจะได้เงินทุนจาก วี ซี อะฮะหรือ Investor เนี่ยสำหรับสตาร์ทอัพด้านเกี่ยวกับ Climate Tech นั่นกันนะฮะเน้นตรงนี้เลยก็คืออ่าที่จริงแล้วกองทุน investment พวก วี ซี ที่ลงทุนใน Climate Tech เนี่ยมันจะมีสอง level กันเอาชัดๆก็คือไอ้ที่เน้นสร้าง Impact เลยอย่างอย่าง Beacon เองเนี่ยเราตั้งกองทุนชื่อ Impact Fund เนี่ย
ครับ
นั้นคนที่จะทำเรื่องนี้แล้วได้ผมว่า วี ซี ที่เน้นเรื่อง Impact เนี่ยจะมีเยอะกว่ากลุ่ม วี ซี ที่ไม่เน้น Impact ก็คือเน้นแค่คุณทำอะไรที่ไม่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะแต่ถ้า Impact Fund เนี่ยคือคุณสามารถวัดได้เลยว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันสร้าง Impact ในเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ยังไงในแง่ positive และ negative สิ่งที่ทำมาต้องมีตัววัดชัดเจนว่าสามารถสร้าง Impact ได้เท่าไหร่นักลงทุน
ไม่ว่าจะในแง่บวกหรือในแง่ลบด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่และถ้าคนจะทำ
ครับ
ESG เน้นเรื่อง Climate Tech และอยากได้กองทุนเงินจากกองทุน วี ซี น่าจะทำระดับที่สร้าง Impact ที่สามารถ measurement ได้
สุดท้ายแล้วนะฮะอยากจะถามทุกท่านนะฮะถามทั้งสามท่านเลยนะว่ามองในมุมของสตาร์ทอัพเนาะในอนาคตเป็นยังไงบ้างจากตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยมองว่าเทรนด์ของสตาร์ทอัพต่อไปนี้จะเป็นยังไง
ผมว่า คนทำสตาร์ทอัพวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Gen Y Gen Z แล้วเนาะซึ่งเขาเกิดมาด้วย Purpose อยู่แล้ว เขาเห็นปัญหาของโลกแล้วเขารู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเขาคงอยากแก้ ผมเชื่อว่ามันจะมีสตาร์ทอัพที่มองเรื่อง Impact เยอะขึ้น แล้วก็มีภูมิคุ้มกันจาก wave หนึ่ง wave สองแบบที่ว่าก็จะรู้ว่าการทำสตาร์ทอัพมันไม่ใช่ง่าย หรือไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข valuation อย่างเดียว วันนี้เราควรจะฉลองกันด้วย Impact ที่เราสร้างให้กับโลกมากกว่าจำนวน valuation ที่เราจะทำหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็น future ของสตาร์ทอัพก็ได้
อย่ามองข้ามเรื่องนี้นะนะฮะครับอ่ะครับผมอ่าคุณเตะบ้างฮะ
ก็จริงๆผมว่าตลาดของ Climate Tech ในประเทศไทยนี้ใหญ่นะครับ เพราะว่าจริงๆ เศรษฐกิจไทยเราขับเคลื่อนโดยบริษัทขนาดใหญ่และ เอส เอ็ม อี ด้วย ซึ่งเขาต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่เรื่องของ Climate Tech หรือ Green มากขึ้นอยู่แล้ว ทั้งโดยบังคับและโดย volunteer เพราะฉะนั้นคือเขาคงไม่ได้ไปทำธุรกิจใหม่ที่เกี่ยวกับ Climate Tech เลย แต่ว่าเขาอยากจะได้คนมาช่วยให้เขายังคงอยู่ โดยที่ยัง comply เรื่องของ Climate Tech ด้วย เรื่องของเอ่อเรื่องของ ESG ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าตลาดใหญ่เพียงพอที่สตาร์ทอัพน่าจะเริ่มมาคิดตรงนี้มากขึ้น แต่พอมันมันพอพูดถึง Climate Tech เองหรือ ESG มันก็จะมีหลักความหลากหลายของของโฟกัสอยู่ใช่ไหมครับสตาร์ทอัพก็ควรจะต้องโฟกัสครับว่าจะทำเรื่องอะไร เรื่องพลังงาน เรื่องเออสิ่งแวดล้อม เรื่อง อี วี เรื่องคาร์บอน มันมีความหลากหลาย สิ่งที่เป็น challenge คือเทคโนโลยี นะครับ
ฮะ
เทคโนโลยีก็คือตอนนี้อย่างที่บอกคือมันก็ยังไม่ค่อยไกลกัน แล้วเราก็ผมคิดว่าเรามีความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีของเราเองได้
พี่หมดครับ
ครับ ก็ผมพูดในอีกเรื่องแง่หนึ่งนะก็คือจริงแล้ว ESG เนี่ยถ้าคนเคยได้ยินมันจะมีคำหนึ่งคือ เอส ดี
เอส ดี จี
อ่าหรือคือมันมันมาจากการที่ว่าทำยังไงเพื่อให้โลกเราอยู่ แบบ sustainable รวมถึงโซเชียลด้วยนะฮะคือคราวนี้ตัวสตาร์ทอัพเองก็ตามเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าอ่าที่ผ่านมาอย่างที่บอกที่ทำได้ดีมากๆแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ sustainable
อืม
คืออย่าอย่าให้โลกสิ่งแวดล้อม
นะฮะ
sustainable ตัวเองก็ต้อง sustainable ด้วยถึงจะอยู่รอดได้ช่วยโลกได้ต่อไปฮะนั้นตอนนี้
อ่า ใช่
ESG ก็อยากให้เอา ESG มาเป็น guideline ตัวเองด้วยก็คือ ทำ Product ให้ดีมี Impact ที่ว่าแต่ตัวเองต้องอยู่แบบ sustainable ด้วย ต้องทำ profit ได้จากการทำ ESG ไม่ใช่ทำทำทำแต่ว่าไม่ได้อะไรจากผลงานที่ทำลงไปนะฮะแล้วข้อสุดท้ายตัว G ที่สำคัญมากเรื่อง governance ตอนนี้ภาพลักษณ์เรื่องไม่ใช่แค่สตาร์ทอัพอะฮะบริษัทยักษ์ใหญ่ก็เป็นนะฮะงั้นตอนนี้นักลงทุนเองเนี่ยให้ความสำคัญเรื่อง governance มากๆงั้นก็ฝากน้องๆทำสตาร์ทอัพก็มีเรื่อง governance ที่สำคัญที่ดีด้วยนะฮะในการทำงาน
โอเค วันนี้นะฮะเราก็ได้คุยกันในเรื่องของ สตาร์ทอัพ นะคุยกันเรื่องของ Climate Tech นะครับแล้วก็คุยกันเรื่องของ ESG นะครับกันอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะแขกรับเชิญทั้งสามท่านเลยนะครับขอบคุณพี่มดขอบคุณคุณโบ๊ทแล้วก็ขอบคุณคุณเต้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ หลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปนะครับก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะได้เห็นถึงความสำคัญของวงการ Climate Tech แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้หลายๆองค์กรเนี่ยก็ได้รวบรวมกันนะครับเพื่อที่จะมาก่อตั้งสิ่งที่เรียกว่า Climate Tech Club เนี่ยนะครับซึ่ง Climate Tech Club เนี่ยนะครับมี mission ที่จะสร้างโลกของเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีจุดประสงค์ที่อยากจะรวบรวมครับเหล่า Startup วี ซี หน่วยงานต่างๆนะครับเอกชนและก็ภาครัฐด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้มาอยู่ในคลับนี้นะครับเพื่อที่จะผลักดันให้ Climate Tech Club เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้าง Impact ในการแก้ไขปัญหาคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมที่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของพวกเราให้พวกเราเนี่ยได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งครับในการผลักดันให้ประเทศไทยนะครับปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ให้ได้นะครับหรือที่เขาเรียกว่า Net Zero นั่นเองนะครับภายในปี สองพันหกสิบห้า ได้อย่างแท้จริงและยั่งยืนนะครับหากองค์กรใดสนใจนะครับก็สามารถเข้าร่วมกันได้นะครับกับ Climate Tech Club นี้นะครับโดยสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้เพิ่มเติมนะครับที่ Facebook Fanpage Beacon Venture ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการ Catalyst Talk นะครับสนับสนุนโดย KATALYST by KBank เพื่อนสนิทของชาวสตาร์ทอัพนะครับใน อี พี ถัดไปนะครับเราจะพูดคุยกับใครนะครับแขกรับเชิญพิเศษของเราจะเป็นใครท่านไหนนะครับและจะมีประเด็นอะไรต่อไปนะครับต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเก่งสิทธิพงศ์ศิริมาศเกษมนะครับต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ